จะรอดไหมครับ จะรอดหรือเปล่าเช้านี้ ดูครับ เมฆมาเป็นก้อนๆ โอ้ย 6 โมงกว่าๆ ครับ เกือบ 7 โมง ที่แหลมฉบังครับ ลุ้นกันครับวันนี้ ว่ามันจะตกหรือเปล่า ตั้งเค้ามาแต่เช้าเลยครับ เมฆฝน ที่อื่นตกไหมครับ ดูครับ ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ มาแล้ว เปียกๆ ไม่เหลืออะไรเลยครับ โอ้โห มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แต่ไกลจากตรงนี้ฮะ โอ้โห น่าจะ 2-3 ชั่วโมงได้ครับ หลังจากนี้ 8 โมงฮะ เมื่อกี้ช่วงเช้าๆ ถ่ายเพื่อนๆ ดูก็ ตอนยัง 6 โมงยังครึ้มๆ อยู่ หนักครับหนักเช้านี้ ดูครับ เปียก เปียกไปหมดเลยครับ ระยะประมาณ 100 กว่าเมตร มองไม่เห็นเลยฮะ ไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องหรืออะไรเลยครับ พายุเข้ามาเต็มๆ อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนนะครับช่วงนี้